สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel กระติบน้อย trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะวันนี้พี่กระติบก็จะมารีวิวไพ่เก่ามากๆที่พี่กระติบสะสมไว้นะคะก็น่าจะ ไม่แน่ใจสิบกว่าปีขึ้นได้กล่องเนี่ยได้กล่องนี้มาสิบกว่าปีขึ้นสิบห้าปีขึ้นได้นะคะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เขาก็ยังมีขายอยู่นะคะชื่อชุด Celtic tarot ตอนที่พี่กระติบซื้อมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเห็นไพ่หน้ากล่องสวย ลายหลังกล่องก็สวยทีนี้พี่กระติบก็เลยแบบไม่ได้สังเกตว่าเเขามี ศิลปินสองคนนะคะศิลปินสองคนที่วาดนะคะ ตอนแรกๆพี่กระติบซื้อไปก็แบบเปิดไพ่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บทีนี้พอมาเจอ เออ Celtic อ่ะเอ้ยไม่ใช่แบบ Major อ่ะเขาสวยทีนี้พอมาเจอ minor พี่กระติบก็เหวอว่าอุ้ยทำไมลายเส้นแบบหนังคนละม้วนเลยอ่ะแบบหมายถึงว่าลายเส้น minor ไม่ไม่ถูกใจพี่กระติบไงพี่กระติบก็กลับมาโวยวายกับที่ร้านทีนี้ที่ร้านเขาก็ตกใจอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็มายืนช่วยกันดูพอดูไปดูมาถึงได้รู้ว่าแบบอืมเขาก็เขียนไว้ข้างกล่องแล้วนะว่ามีศิลปินสองคนพี่กระติบก็เลยหน้าแตกเล็กน้อยหลังจากนั้นนะคะพอเวลาซื้อไพ่ปุ๊บเนี่ยพี่กระติบก็จะหัดอ่านนะคะ จากที่ไม่เคยอ่านเลยทีนี้เราก็จะอ่านบ้างแหละว่ากล่องเนี้ย คือแบบเวลาซื้อไพ่เนี่ยเราก็จะแบบ ต้องมาดูนิดนึงแหละว่าอ่าก็มีศิลปินกี่คนอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อตรงที่ว่าเราจะได้ไม่ผิดหวังนะคะตอนตอนนี้ก็เลยแบบเวลาซื้อไพ่ก็ดูนิดนึงว่าเป็นศิลปินเอ่อเขาเรียกว่าศิลปินผู้วาดเนี่ย หรือ artwork ผู้ที่วาดเนี่ยมันแบบคนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะคะเอ่อเอกสารเขาก็จะมีเอกสารที่เป็นแบบว่าให้ความหมายไพ่แบบเป็น keyword สั้นๆไว้นะคะก็จะเป็นขาวดำเนาะ มีเป็นขาวดำก็มีหลายภาษาอยู่นะคะ ทีนี้ หลังไพ่หลังไพ่จะเป็นลายนี้นะคะหลังไพ่จะเป็นลายนี้ เราก็มาดูกันนะคะเราก็มาดูกันคือต้องบอกว่าแบบลายเส้นเขาสวยอะแต่มันดูโป๊นะคะแต่ว่าต้องบอกว่า เอ่อสำหรับชุด Major เนี่ย ก็ไม่ได้โป๊อะไรนักหนานะอันนั้นน่าจะเป็นแบบอาจจะแนะนำลายเส้นเขาในเรื่องของการวาดวาดไพ่อีกเซตหนึ่งละมั้ง ไม่แน่ใจแต่ว่าเอาเป็นว่าลายโป๊ๆก็ เอ่อไม่ไม่ไม่ให้ดูก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวกลัวไปโดนเซ็นเซอร์อีกนะคะอ่ะเรามาดูสำหรับชุด minor เออชุด Major เขาก่อนนะคะอันนี้เป็นไพ่ The Fool นะคะอันนี้เป็นไพ่ The Fool นะเป็นไพ่ The Fool นะคะต่อด้วยไพ่ Magician นะคะ The High Priestess High Priestess นี่สวยเลยนะคะ Empress นี่อ้วนจ้ะ <laughs> คือลายเส้นสวยเออ Major พี่ชอบนะคะอันนี้ก็ Emperor เอ่อไม่โฟกัสเดี๋ยวให้โฟกัสก่อน Emperor นะคะ พระสังฆราช The Lover นะคะ อันนี้จะเห็นว่าแบบผู้หญิงนี่ดูแบบจะคล้ายๆจูเลียโรเบิร์ตเลย เอ่อตอนนั้นรู้สึกว่าตอนที่ได้มาจูเลียโรเบิร์ตก็ยังดังอยู่นะตอนนั้นนะอันนี้ Chariot Strength นะคะ แต่เห็นเป็นหมายเลขสิบเอ็ดใช่ไหมคือพี่กระติ๊บจะเรียงไพ่ตามความเคยชินของพี่นะคะ อันนี้เป็น Strength นะคะ แล้วก็ Hermit นะคะ Hermit เอ่อ Wheel of Fortune อันนี้ก็จะเป็น Justice นะคะ จะเห็นว่าเป็นหมายเลขแปดใช่ไหมแต่พี่กระติ๊บก็จะแบบเรียงตามความเคยชินของพี่อ่ะคือ Wheel of Fortune เสร็จแล้วก็ค่อยมา Justice นะคะเอ่อ Hangman นะคะ Death Temperance Devil Tower The Star นะคะ ไพ่ The Moon The Sun The Sun นี่จะเห็นถึงตรงที่แบบว่าดูแล้วแบบมันเศร้าเสียใจนะ คือเขาจะใช้ในลักษณะของการได้รับชัยชนะนั่นแหละ คือ The Sun ของเซลติกนี่เลยดูแบบ ดูเหมือนไม่ค่อยจะสุขสมเท่าไหร่นะคะ จะคือเรียกง่ายคนสุขสมก็น่าจะเป็นคนนี้ แต่ทีนี้เอ่อของเซลติกนี่จะเห็นถึงแบบมีความเศร้าแฝงอยู่นะคะเอ่ออันนี้ Judgment นะคะ Judgment แล้วก็ไพ่ The World นะคะ คือใช้แบบในลักษณะว่าคนแก่และประสบการณ์ชีวิตมา คือน้องๆจะเห็นเอ่อถ้าเกิดน้องๆคนไหนเคยอ่านในพวกวัฒนธรรมของคนที่เป็นพวกทางแถวพวกนอร์สหรือเซลติก น้องๆจะเห็นว่าเขามีเชือกคล้องคอใช่ไหมคะ คือบางทีพวกนี้อ่ะคือคือพี่เคยอ่านมาเขาจะเป็นในลักษณะตรงที่แบบก็เรียกง่ายๆว่าบางทีการแขวนคอเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการบูชาเทพโอดินเพื่อแบบขึ้นสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย คือการตายแบบตายแบบไม่ได้ไม่ได้ออกรบอะไรอย่างเงี้ยดูมันไร้ค่านะคะ ก็จะต้องแบบเอ่อก็จะต้องแบบแขวนคอขึ้นเพื่อไปหาโอดินที่ที่บนสวรรค์ของท่านนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะความเชื่อของเขานะคะ จะเห็นถึงว่าพวกพวกนักรบของเซลติกหรือทางแบบไวกิ้งเท่าที่พี่เคยอ่านมาเหมือนอย่างน้องๆอาจจะเคยเจอที่พี่ไปหาตำนานของพวก Hangman เนี่ยเขาก็จะมีการแขวนคอเชลยศึกใช่ไหมคะแล้วพวกเนี้ยเขาจะเอ่อพวกไวกิ้งเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าถ้าตายแบบเหงาหงอยตายหรือแบบจมจ่อมอยู่กับบ้านแล้วก็ซึมเศร้าตายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่สมศักดิ์ศรีนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือพวกนี้เขาจะต้องแขวนคอนะคะ อันนี้เลยแบบคือเรียกง่ายๆถ้าเกิดเราเข้าใจวัฒนธรรมของต่างชาติหรือธรรมเนียมอะไรของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้แบบเราเข้าใจไพ่คือดังนั้นเนี่ยในบางคนถ้าเกิดแบบมองไพ่แบบไม่ได้สังเกตเลยก็จะเออไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดมองเสร็จแบบเอ๊ะบางคนบอกเฮ้ยนี่เขาแบบผูกเชือกทำไมอะเขาจะแขวนคอตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่นะคะคือการเดินทางไปสู่โลกหน้าไปอันนี้ก็ก็คือเขาจะมีความเชื่อว่าคือการแขวนคอเนี่ยก็คือจะขึ้นไปพบกับมหาเทพโอดินนั่นเองนะคะอันนี้เป็นความเชื่อเขานะคะ ทีนี้เราก็มาถึงไพ่เซตเล็กที่พี่บอกว่า มีปัญหากันเนี้ยแหละที่ว่าพี่แบบโก้คิดว่าแบบว่าเอ้ยใครมาสวมไพ่เอาแบบว่าเอาเซตอื่นมาสวมให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้สวมหรอกเขามีคนวาดศิลปินสองคนอันนี้ก็เป็นเพชรเป็นไพ่เซตเอ่อไพ่เซตเล็กนะคะ minor นะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยสองถ้วยเห็นไหมคะแบบลายเส้นมันหนังคนละม้วนนะพี่กระติ๊บถึงได้แบบตอนเปิดมาที่แรกแบบเซ็งเซ็งนะคะก็โอเคอันนี้สองถ้วยสามถ้วย สี่ถ้วย ห้าถ้วย หกถ้วย เจ็ดถ้วย แปดถ้วย เก้าถ้วย สิบถ้วย แล้วก็มหาดเล็กถ้วย อัศวินถ้วย ราชินีถ้วย และราชาถ้วยจบเซตถ้วยแล้วนะคะมาต่อหนึ่งไม้เซตไม้นะคะหนึ่งไม้สองไม้ สามไม้ สี่ไม้ ห้าไม้ หกไม้ เจ็ดไม้ แปดไม้ เก้าไม้ สิบไม้นะคะ เอ่อมาต่อกันที่มหาดเล็กไม้ อัศวินไม้ ราชินีไม้ แล้วก็ราชาไม้อันนี้ก็จบไปนะคะมาต่อที่กลุ่มไพ่ดาบ นะคะหนึ่งดาบละ สองดาบ สามดาบ สี่ดาบ ห้าดาบ หกดาบ เจ็ดดาบ แปดดาบ เก้าดาบ สิบดาบ มหาดเล็กดาบ อัศวินดาบ ราชินีดาบ ราชาดาบนะคะมาต่อที่ไพ่เซตเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ สิบเหรียญนะคะแล้วก็มาต่อด้วยมหาดเล็กเหรียญ อัศวินเหรียญ ราชินีเหรียญ และไพ่ราชาเหรียญก็ครบทั้งเจ็ดสิบแปดใบนะคะก็คืออย่างที่บอกแหละมันเหมือนหนังคนละม้วนนะคะโอ้ขอโทษค่ะมันเหมือนหนังคนละม้วนเลยลายเส้นเนี่ยมันจึงทำให้ตอนแรกพี่กระติ๊บเนี่ยคิดว่าแบบว่าเอ่อเขาเอาไพ่อื่นมาสวมให้แบบเป็นความโก๊ะของพี่นะคะดูลายเส้นนะระหว่าง major กับ minor นี้แบบลายเส้นคนละเรื่องเลยอะเนี่ยดูสิอ่ะดูกันเปรียบเทียบง่ายลายเส้นคนละเรื่องเลยแต่ทีนี้ก็ เอ่อซื้อมาแล้วก็เก็บสะสมไว้นะคะแค่นั้นเองเป็นไพ่เก่าพี่กระติ๊บไม่ค่อยได้ใช้นะคะพี่กระติ๊บไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยเราผิดหวังแล้วไม่ค่อยได้ใช้คือมันเหมือนกับ คนเราก็จะ get ไพ่บางเซตไม่ get ไพ่บางเซตแค่นั้นเองนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะคือเรียกง่ายแบบว่า ไพ่เซตนี้เนี่ยจะอ่านยากถ้าเกิดว่าใครไม่ทราบวัฒนธรรมของพวกเซลติกที่เขาชอบรบนะคะคือแบบอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ทราบวัฒนธรรมเขาแล้วเนี่ยเวลาอ่านแล้วจะงงๆอย่างเช่นไพ่ The World ที่แบบว่าการเดินทางที่เขาแบบว่ามันเหมือนจบวงรอบแล้วขึ้นเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคะนั่นก็คือการเดินทางไปที่ไอเซนการ์ดไป พบกับมหาเทพโอดินนั่นเองเอาละค่ะก็จบ การรีวิวไพ่เซลติกตั้งแต่แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอ่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกระติ๊บน้อย trendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ